ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่จูวอนกับอีมีฮยอนตัดสินใจเดินทางไปที่โรงเรียนจองวอนเพื่อที่จะพบกับครูชเวครับทำให้ทั้งสองเห็นว่าทุกที่ของโรงเรียนแห่งนี้มีแต่กล้องวงจรปิด ส่วนทางด้านของบงซอกกับฮีซู ทั้งสองครับเดินทางไปที่สนามกีฬา แต่ทว่าในตอนนั้นพวกเขาก็ถูกสายลับจากทางเกาหลีเหนือตามมา ซึ่งในตอนนี้พวกเกาหลีเหนือก็ได้ทำการบุกมาที่นี่ เพื่อกำจัดทุกคนครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคนที่มีพลังเหนือธรรมชาติ สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนจะได้ฟัง สรุปเนื้อเรื่องภาพยนตร์ซีรีส์จากทาง Disney Plus อย่าง Moving ใน EP ที่ 16 และ 17 กันแล้วนะครับ ถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ และถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ หลังจากที่ทราบว่าตอนนี้มีบุคคลปริศนาจากทางเกาหลีเหนือครับขึ้นมาบนรถบัสไฮเยโดก็ทำการเร่งเครื่องพร้อมกับปล่อยพลังสายฟ้าของเขาเข้าไปในเครื่องยนต์เพื่อที่สร้างสถานการณ์ครับว่าตอนนี้แบตของรถนั้นมีปัญหาเขาจะต้องขับรถไปยังสถานีตำรวจที่ใกล้ที่สุดให้ได้ครับเพื่อไม่ให้ใครได้รับอันตรายจากบุคคลปริศนาคนนั้นเมื่อไปถึงยังสถานีตำรวจไคเยโดก็เห็นว่าตอนนี้ครับชายคนนั้นได้หายไปแล้ว ตัดภาพมาที่ครูชเวกับอีมีฮยอน เธอถามครูชเวไปว่าคุณเริ่มสอนมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ครูชเวก็บอกว่าประมาณ10 ปีได้ครับ อีมีฮยอนจึงถามต่อไปว่าแล้วการเป็นครูมันเป็นยังไงบ้างคะทำให้ครูชเวคิดถึงเรื่องราวในอดีตเมื่อปี 2004 ชเวครับเข้าไปยังสำนักงานหน่วยข่าวกรองเพื่อที่สมัครเป็นเจ้าหน้าที่แบล็กเขาทราบเรื่องราวทั้งหมดครับขององค์กรนี้มาจากหัวหน้าแผนกโจเมื่อหลายปีก่อนในช่วงที่เกิดการตามล่าทหารจากเกาหลีเหนือยงจุนจึงถามว่าทำไมถึงอยากจะเป็นเจ้าหน้าที่แบล็กล่ะชเวก็ตอบไปว่าเมื่อ8 ปีก่อนครับมีการตามล่าทหารเกาหลีเหนือพวกพ้องของเขากำลังจะตายแต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้สักอย่างและในตอนนั้นก็มีเจ้าหน้าที่แบล็กคนหนึ่งมาช่วยเรานั่นก็คือจูวอนครับเพื่อเป็นการตอบแทนชเวเลยตั้งใจที่อยากจะเข้ามาช่วยองค์กรหน่วยข่าวกรองและเจ้าหน้าที่แบล็กยงจุนที่เห็นถึงความตั้งใจของชเวจึงถามไปว่าเจ้าหน้าที่แบล็กนั้นจะต้องปิดบังตัวตนนายจะรับได้ไหมล่ะชเวจึงตอบแบบไม่ลังเลไปว่าได้แน่นอนครับสิ่งนั้นครับก็เป็นจุดเริ่มต้นของเขาสำหรับการเริ่มงานให้กับองค์กรหน่วยข่าวกรอง ยองจุนจึงมอบหมายงานให้กับชเวโดยที่เขาจะต้องเป็นคนดูแลคนที่มีพลังเหนือธรรมชาติอย่างใกล้ชิดยองจุนจึงส่งตัวชเวครับไปเป็นครูที่โรงเรียนจองวอนเพื่อที่จะฝึกฝนนักเรียนที่มีพลังวิเศษพัฒนาพลังให้พร้อมสำหรับการทำงานให้กับรัฐบาลเกาหลีใต้และจะต้องเก็บรักษาเอกสารข้อมูลของคนที่มีพลังวิเศษให้ดีที่สุดหลังจากนั้นชเวก็เข้ามาเป็นครูพละเขาคอยสอนให้กับไฮเยโดครับแต่ถ้าว่าไฮเยโดก็ไม่มีแววสำหรับการทำงานให้กับรัฐบาลได้เขาไม่สามารถใช้พลังในการต่อสู้จนถูกกระทืบจนเละทำให้ครูชเวนั้นแนะนำให้ไคเยโดไปเรียนต่อในเอกการแสดงจะดีกว่า ในปีต่อมาครับเซอึนลูกสาวของนาจูก็ได้เข้ามาเรียนที่นี่เธอนั้นมีพลังแข็งแกร่งอย่างมากครับไม่ว่าจะเป็นพละกำลังทางร่างกายและความสามารถครูชเวจึงแนะนำให้เซอึนไปเรียนในเอกพละพร้อมกับถามถึงพลังวิเศษของเธอแต่ทว่าแม่ของเธอนั้นก็ไม่เห็นด้วยที่ลูกสาวจะเดินตามทางของเธอนาจูจึงบอกให้ลูกสาวแกล้งป่วยจากนั้นเธอจะจัดการจัดฉากทุกอย่างให้ซึ่งเซอึนก็ทำตามที่แม่ของเธอได้บอกก่อนที่นาจูครับจะจัดฉากงานศพให้กับลูกสาวเพื่อไม่ให้ลูกสาวนั้นต้องตกเป็นเครื่องมือของพวกรัฐบาล หลังจากที่ทุกคนคิดว่าเซอึนเสียชีวิตไปแล้วก็ทำให้เพื่อนๆเสียใจอย่างมากรวมไปถึงครูชเวด้วยหลังจากนั้นครับก็ทำให้ครูชเวนั้นเริ่มชอบงานดูแลนักเรียนขึ้นมาทันทีเขามีความสุขทุกครั้งที่ได้สอนเด็กๆและดูการเปลี่ยนแปลงของนักเรียนของเขาเองในระหว่างนั้นครูชเวก็ทำการทดสอบนักเรียนคนอื่นๆไปด้วยรวมไปถึงนักเรียนที่มีชื่อว่ายองทักนักเรียนที่เข้ามาขอย้ายโรงเรียนในตอนม.6 ซึ่งตัวของเขานั้นก็มีพลังสามารถหยุดเวลาได้ครูชเวนั้นดูแลโครงการนี้ให้กับยองจุนมาเป็นเวลา10 กว่าปีแล้วจนกระทั่งผอ.โจก็ส่งผู้ช่วยอย่างครูยุนครับเข้ามาช่วยครูชเวในการดูแลเด็กๆเพราะว่าในปีต่อไปครับจะมีเด็กที่มีพลังวิเศษมากขึ้นระหว่างนั้นผอ.โจก็เน้นย้ำชเวไปว่าอย่าทำตัวเหมือนกับครูเพราะว่านี่มันคือภารกิจก่อนที่เขาจะได้รับมอบหมายให้ดูแลเอกสารข้อมูลของคนที่มีพลังวิเศษให้ดีที่สุดครับและในปีต่อมาชเวนั้นจะต้องดูแลนักเรียนที่มีพลังวิเศษถึง3คนนั่นก็คือลูกชายของแจมันลูกชายของคิมดูซิกและลูกสาวของจูวอน ตัดภาพมาที่ตอนปัจจุบันจูวอนเข้ามาดูแผนผังของโรงเรียนเมื่อเห็นว่าห้องแนะแนวอาชีพครับอยู่ที่ไหนเขาจึงรีบมุ่งหน้าไปที่นั่นส่วนทางด้านของครูยุนที่จับตาดูกล้องวงจรปิดครับเขากลัวว่าชายแปลกหน้าคนนั้นครับจะเข้ามายังห้องผอ.ที่เขาอยู่ในตอนนี้จากนั้นเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นซึ่งจริงๆแล้วจูวอนนั้นได้มุ่งหน้าไปที่ห้องของครูชเวพร้อมกับบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยก็คือพ่อของฮีซูอีมิฮยอนจึงทิ้งโทรศัพท์มือถือเอาไว้ครับเพื่อฟังว่าทั้งสองนั้นคุยอะไรกันก่อนที่ออกจากห้องไปเธอก็บอกจูวอนไปว่าในห้องนี้มีกล้องวงจรปิดอยู่ซึ่งตัวเธอนั้นจะต้องไปจบปัญหาเรื่องนี้ครับที่ห้องควบคุมไฟฟ้าเพื่อทำการปิดตาคนที่กำลังจับตาดูพวกเขาอยู่ ส่วนทางด้านของครูยุนตอนนี้เขาก็พบว่าแม่บ้านนั้นกำลังมาเคาะที่ประตูครูยุนจึงออกไปไล่แม่บ้านให้ออกไปก่อนครับวันพรุ่งนี้ค่อยมาทำก็ได้แต่ถ้าว่าในตอนนั้นแม่บ้านก็ทำการฆ่าครูยุนเธอเสียบมีดเข้าไปที่คอของครูยุนจนทำให้ครูยุนครับเสียชีวิตทันทีตัดภาพมาที่ฮีซูกับบงซอกทั้งสองนั้นรีบมุ่งหน้าไปที่สนามกีฬา ส่วนทางด้านของแม่บ้านสายลับเธอได้จับตาดูจูวอนกับครูชเวผ่านกล้องวงจรปิดจูวอนก็บอกว่าการที่ลูกสาวของผมและลูกของผู้หญิงที่ผมรู้จักที่ออกจากห้องไปเมื่อตะกี้อยู่ห้องเดียวกันและยังมีลูกของชายคนหนึ่งที่ผมเคยรู้จักเด็กคนนั้นช่วยชีวิตลูกสาวของผมเอาไว้ทั้ง3คนนั้นอยู่ห้องเดียวกันแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญไปหน่อยเหรอครับ และตอนนี้ก็มีกล้องวงจรปิดอยู่ที่เพดาน จูวอนจึงถามไปว่าคุณคงไม่รู้ใช่ไหมว่าตอนนี้กำลังมีคนจับตามองพวกเราอยู่ ส่วนทางด้านของแม่บ้านครับที่มองพวกเขาผ่านกล้องวงจรปิด เธอติดต่อไปบอกกับพวกของเธอที่เป็นทหารเกาหลีเหนือให้เข้ามาที่นี่ได้เลย ตอนนี้มีคนอยู่ในโรงเรียนไม่มาก 1 คนที่ทางเดิน 2 คนในห้องแนะแนวอาชีพ อีก1คนในห้องทบทวนและห้องพักครู อีมีฮยอนที่ใช้พลังประสาทสัมผัสและได้ยินเสียงของแม่บ้านครับ เธอจึงตามเสียงนั้นไปจนมาถึงห้องของผอ.ก่อนที่จะตัดสินใจเข้าไปในห้องนั้น และพบว่ามีแม่บ้านครับกำลังทำความสะอาดอยู่ ซึ่งอีมีฮยอนก็สังเกตเห็นว่าในห้องนี้ครับมีศพนอนตายอยู่ เธอจึงรีบปิดประตู ส่วนทางด้านของฮันบยอง เธอได้กลับมาที่โรงเรียนเพื่อที่แอบเข้าไปเอากล้องของเธอคืน แต่ทว่าลุงยามก็ไล่ให้เธอกลับไปซะ เพราะว่าตอนนี้ก็มืดแล้ว ในขณะเดียวกันที่หน้าโรงเรียนครับ ตอนนี้พวกเกาหลีเหนือได้เดินทางมาถึงโรงเรียนจองวอนแล้ว พวกเขาได้ซ่อนใครบางคนเอาไว้ในรถครับ เพื่อที่ใช้งานในยามคับขัน ก่อนที่จะทำการเปิดประตูและเข้าไปในโรงเรียน ตัดภาพมาในตอนอดีต ระหว่างที่ดูซิกกับอีมีฮยอนเดินทางกลับบ้านด้วยกัน อีมีฮยอนจึงถามไปว่าคุณบินได้ยังไง ดูซิกก็บอกว่าผมเกิดมาก็เป็นแบบนี้เลย เกิดมาก็ลอยได้แล้ว แล้วทำยังไงถึงได้บินเก่งล่ะ ดูซิกก็ยอมบอกแฟนสาวไปว่ามันก็เหมือนกับการเดินนั่นแหละ แรกๆก็จะล้ม แต่พอเรารู้วิธีการเดิน เราก็จะเก่งเอง บินขึ้นไปสุดท้ายก็ตกอยู่ดี ไม่ว่าจะบินสูงหรือบินไกลแค่ไหน ขอแค่เรารู้วิธีตกลงมาแบบไม่เจ็บตัว แค่นั้นก็พอแล้ว ฉะนั้นสิ่งที่ผมทำก็คือเรียนรู้วิธีการล่อนลงพื้น และเป็นการตกที่ดีที่สุด ส่วนทางด้านของบงซอกกับฮีซู ทั้งสองครับเดินทางมาถึงยังสนามกีฬา โดยที่ตอนนี้ครับมันก็มีใครบางคนตามพวกเขามาถึงที่นั่น เมื่อทั้งสองมาถึงในสนามกีฬา และในตอนนั้นครับฮีซูก็บอกว่าจริงๆแล้วฉันก็เริ่มชอบโรงเรียนเราแล้วล่ะ บงซอกจึงถามว่าฉันพอจะช่วยอะไรได้บ้าง ฮีซูก็บอกไปว่าฉันจะตั้งใจวิ่งและวอร์มร่างกาย และในขณะนั้นบงซอกก็ออกไปซื้อน้ำ ซึ่งในช่วงเวลาเดียวกันครับ สายลับจากเกาหลีเหนือก็ได้เข้ามาในสนามกีฬา มันได้ทำการล็อกประตูเอาไว้ ก่อนที่บินเข้ามาถามว่ายายหนูวิ่งมาแล้วกี่รอบกันล่ะ และนั่นครับก็ทำให้ฮีซูตกใจที่จู่ๆชายคนนี้ก็ปรากฏตัวขึ้น ก่อนที่มันจะทำการจับเธอโยนลงไปด้านล่างครับ เพื่อทดสอบดูว่าเธอนั้นบินได้ไหม ส่วนทางด้านของพระเอกเมื่อเขากลับมาจากร้านค้าแล้ว ก็เข้าไปในสนามกีฬาไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้ประตูนั้นล็อกอยู่ บงซอกจึงใช้พลังฟังเสียงครับ จนรู้ว่าข้างในนั้นครับฮีซูกำลังตกอยู่ในอันตรายแน่ๆ ซึ่งในตอนนี้สายลับจากเกาหลีเหนือครับได้ทำการซัดเธอจนกระเด็น ก่อนที่รู้ว่าจริงๆแล้วครับหญิงสาวคนนี้นั้นมีพลังฟื้นฟูตัวเองมันจึงทำการจับเธอและบินขึ้นไปเพื่อทำการโยนลงมาตัดภาพที่บงซอกหลังจากที่คุยกับแม่ของเขาแล้วอีมิฮยอนจึงเล่าวิธีการบินของพ่อบงซอกให้ฟังครับพระเอกจึงใช้พลังของเขาและบินเข้าไปในสนามกีฬาเมื่อทะลุผ่านกระจกไปได้แล้วบงซอกก็รีบเข้าไปรับฮีซูทันทีและในตอนนี้ครับเขาสามารถบินได้แล้วก่อนที่จะพยายามหาทางร่อนลงพื้นให้นิ่มที่สุดจนสุดท้ายครับทั้งสองก็ลงพื้นได้อย่างปลอดภัยทำให้พระเอกดีใจอย่างมากครับที่ตอนนี้เขาบินได้แล้ว ตัดภาพมาที่อีมิฮยอนเธอถามแม่บ้านไปว่าคุณมาจากไหนแม่บ้านก็บอกว่าหยันเปียนก่อนที่การต่อสู้ครับจะเริ่มขึ้นสายจากเกาหลีเหนือคนนี้ครับเข้ามาจู่โจมอีมิฮยอนก่อนที่เธอจะได้ยินเสียงคนเดินมาที่ห้องนี้ทำให้อีมิฮยอนนั้นจะต้องรีบหนีไปตั้งหลักก่อนหลังจากนั้นครับชายจากเกาหลีเหนือก็ได้เข้ามาหาแม่บ้านเธอจึงบอกว่าตอนนี้นางนั่นอยู่ในโรงเรียนนี่แหละเธอจะฆ่าทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเอกสารนั้นและนี่ครับก็คือภารกิจของเธอ ทางด้านของจูวอนกับคูชเวในตอนนี้ครับก็มีชายเกาหลีเหนือเปิดประตูเข้ามาในห้องซึ่งภารกิจของพวกเขาก็คือนำเอาเอกสารข้อมูลของคนที่มีพลังวิเศษจากทางเกาหลีใต้ครับไปให้กับผู้นำของพวกเขาให้ได้มันได้เข้ามาถามว่าเอกสารข้อมูลของคนที่มีพลังเหนือธรรมชาติทางด้านของแม่บ้านครับเธอพยายามตามหาอีมียอนแต่ทว่าก็ไม่เจอสายลับจากเกาหลีเหนือก็บอกว่าเขาจะไปจัดการกับคนที่อยู่ในห้องพักครูเองซึ่งนั่นครับก็คือกีซู ส่วนทางด้านของอีมิฮยอนเธอพยายามปาหิมะใส่กล้องวงจรปิดก่อนที่จะทำการเข้าไปในห้องควบคุมไฟฟ้าครับเพื่อปิดตาคนที่มองกล้องวงจรปิดตัดภาพมาที่ฮันบยองเธอเห็นว่าตอนนี้ครับประตูโรงเรียนนั้นเปิดอยู่เธอจึงเดินเข้าไปในโรงเรียนเพื่อที่แอบเข้าไปเอากล้องของเธอคืนในตอนนี้ครับสายลับจากทางเกาหลีเหนือก็ได้เข้ามาทวงถามเอกสารข้อมูลครับเขาต้องการแค่เอกสารก็เท่านั้นถ้าส่งมาให้กับเขาเรื่องทั้งหมดก็จะจบคูชเวจึงเข้าไปหาเอกสารมาให้ครับส่วนทางด้านของคังฮุนเมื่อไฟดับครับเขาจึงรีบเก็บของเพื่อที่กลับบ้านแต่ทว่าระหว่างทางเขาก็พบเข้ากับสายลับจากทางเกาหลีเหนือ ในขณะเดียวกันแจมันที่รอลูกชายกลับบ้านเขายืนรอลูกชายท่ามกลางหิมะตกแต่ทว่าคังฮุนก็ยังไม่กลับภรรยาของแจมันจึงเข้าไปโทรศัพท์ถามลูกชายครับว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนซึ่งคังฮุนก็บอกว่าตอนนี้อยู่ที่โรงเรียนก่อนที่สายลับจากทางเกาหลีเหนือครับจะเข้ามาจัดการกับคังฮุนเมื่อได้ยินเสียงลูกชายร้องออกมาแจมันที่รู้แบบนั้นจึงรีบวิ่งไปที่โรงเรียนทันที ส่วนทางด้านของกีซูเขาได้เจอเข้ากับสายลับเกาหลีเหนือแต่ทว่าเขาก็สู้คนที่มีพลังไม่ได้ตัดภาพมาที่คูชเวเขาได้หยิบเอาตะบองออกมาก่อนที่จะฟาดไปที่สายลับเกาหลีเหนือซึ่งมันก็ไม่เป็นอะไรเลยครับทำให้จูวอนนั้นจะต้องเข้ามาช่วยและบอกให้คูชเวนั้นไปช่วยเด็กๆก่อนเขาจะรับมือที่นี่เอง ส่วนทางด้านของแม่บ้านเธอได้เข้าไปที่ห้องควบคุมไฟฟ้าครับเพื่อตามล่าอีมิฮยอนและในตอนนั้นอีมิฮยอนก็ยิงแม่บ้านจนตายคาที่ครูชเวที่ผ่านมาเจอกีซูที่ถูกทำร้ายเขาจึงรีบเข้าไปช่วยลูกศิษย์ทันทีแต่ทว่าในตอนนั้นเขาก็สู้สายลับเกาหลีเหนือไม่ได้และในขณะที่กำลังจะฆ่าทั้งสองทิ้งไปครับครูชเวก็ขอให้ไว้ชีวิตลูกศิษย์ของเขาเถอะ ตัดภาพมาที่จูวอนที่กำลังซัดสายลับอยู่ครับแต่ทว่าชายตัวโตนั้นก็มีพลังแบบเดียวกับจูวอนมันฟื้นตัวขึ้นมาได้ ก่อนที่มันจะเข้าไปกระหน่ำชกชายร่างกายอมตะครับจนหมดสภาพทางด้านของพระเอกกับนางเอกในตอนนี้ครับทั้งสองจะต้องเข้าไปต่อสู้สายลับจากทางเกาหลีเหนือแต่ทว่าพลังของชายคนนั้นครับก็สามารถเล่นงานเด็กนักเรียนได้แบบสบายส่วนทางด้านของอีมิฮยอนที่จัดการกับแม่บ้านเสร็จแล้วเธอได้ยินเสียงผ่านมือถือครับว่าที่สายลับเกาหลีเหนือมาที่นี่ก็เพราะว่าชายคนหนึ่งครับจากทางเกาหลีใต้ได้ก่อวีรกรรมเอาไว้และชายคนนั้นก็มีชื่อว่าคิมดูซิกทำให้อีมิฮยอนนั้นตัดสินใจเตรียมอาวุธออกมาพร้อมกับมุ่งหน้าเพื่อที่ไปต่อสู้กับสายลับเกาหลีเหนือ และเรื่องราวในตอนที่ 17 ก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางพวกเราด้วยนะครับ